แก๊งกินหัวคิว เจอคนจริง พาคนอื่นมาแซง ต้องประจาน
คุณต่อ อย่าทำไมเหรอ ต่อคิว ไปดูเลย คุณพาคนอื่นเข้ามานะคุณอย่านะคุณมานั่งคุณจะเอาคนอื่นเข้ามาคุณเกรงใจข้างหลังหลายรอบแล้ว เขาเอาคนอื่นเข้ามาเรื่อยๆดันเข้ามาเรื่อยๆเพราะได้หัวคิว คุณต่อ อย่าทำไมเหรอ อย่ามาต่อคิว ไปดูเลย คุณพาคนอื่นเข้ามานะ คุณอย่านะ อย่าทำน่าเกลียด คุณจะเข้ามาคุณมานั่งคุณจะเอาคนอื่นเข้ามา คุณเกรงใจข้างหลัง หลายรอบแล้ว เดี๋ยวมาเด้งเดี๋ยวมึงมาเด้ง หลายรอบแล้วหลายรอบแล้ว อย่าดึงอย่าดึงอย่ายอมนะ อย่ายอมคนอย่างนี้อย่ายอม ไม่ใช่เขามาจริงเขามาพร้อมผมประมาณตี 4เขามาจริงแต่เขาพาคนอื่นเข้ามาใส่ในนี้ เขามาจริงเขามาใกล้ๆกับผมแต่เขามาคนเดียว แต่เขาเอาคนอื่นเข้ามาเรื่อยๆดันเข้ามาเรื่อยๆเขาได้หัวคิว แล้วแดกหัวคิวไม่แดกหรอกแม่งแดกอยู่ข้างหน้าสุด นะหลุดไปแล้วอีกหนึ่งเมื่อกี้ไปแล้วสอง คนอย่างนี้ต้องเจอแบบนี้เนี่ยไม่ยอม
จริงพี่จริง
นะทีนี้ไอ้เสื้อน้ำเงินออกมาเลยเห็นไหมล่ะ
จริง อย่าไปยอมขี้โกง คนอื่นเขาตื่นตั้งแต่ตี 4ตี 3ตื่นตี 4จากบ้าน ตี 4คือต้องถึงที่นี่แล้ว
ด้วยหูด้วยตาได้นะอย่าให้แทรกเข้ามา แต่ถ้าลูกเมียเขามายืนคอยครอบครัวเขาอนุโลมเด็กได้
มีคนแก่เขามาตั้งแต่เช้าเลย
บางทีเขามาแล้วบางทีเขาไปซื้อน้ำไปซื้อหมูย่างซื้ออะไรอย่างเงี้ยอนุโลมกันเดินเข้าเดินออกเข้าห้องน้ำเนี่ยอนุโลม
นะครับสำหรับท่านที่นั่งรอนะครับ
ได้แล้ว
ใน